โอเคเลยนะครับแต่ขาขานั้นน่ะนะครับ อีกเคสนั้นน่ะเขาไม่มีไง เขาไม่มีแบบนี้ไง เคสคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันเลย แต่อันนั้นน่ะ ลงโทษหนักเลยล่ะ อ่าศาลชั้นต้นลงโทษประหารเลยนะ เออเห็นไหมลงโทษประหารเลย อุทธรณ์ก็ ลงโทษ เบาๆหน่อยก็คือตลอดชีพนะครับเออตลอดชีวิต เห็นไหม พอมาฎีกาก็ยกเลยนะครับ ก็บอกว่าไม่มีอ่าอะไรเลยไม่มีประจักษ์พยานที่ชัดเจนเนี่ยนี่ก็เหมือนคล้ายๆกันเลยเนี่ยไม่มีประจักษ์พยานที่ชัดเจนไม่มีอะไร นะครับก็คล้ายๆกันเพราะว่ามันเป็นคดีฆาตกรรม อันนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปหาผู้ร้ายจากไหนยังไงด้วยซ้ำไป เออ ในในลักษณะนั้นน่ะอันนั้นน่ะมันไปมีฆาตกรรมจริงๆนะ เพราะเอาไปฝังในท่อต้องมีคนทำอ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะมีคนทำแต่อันเนี้ย มันไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่ามีหรือไม่ <laughs> เออก็ยังงงๆอยู่ ก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับเราก็จะสู้ต่อไปนี่แหละนะฮะ สู้กันต่อไป นะยังไม่สิ้นยังไม่ยังไม่ไอ้นี่หรอกนะครับยังไม่สิ้นที่จะสงสัยนะครับเราก็สงสัยกันต่อไป ดูแต่แรกๆนะว่าความสงสัยมากน้อยแค่ไหนเออ ดูตอน อ่าตอนที่เขาให้สัมภาษณ์สินะครับ ความสงสัย เออแล้วบางคนก็โยงมาถึงอ่านายช่างเราว่าทำไม อ่ารักเด็กคนนี้จังนะครับเออทำไมรักแกทำไมรักของแกมาก อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม เอ้าก็คนเคยเลี้ยงมาใช่ไหม เออพอซอไม่อยู่กินข้าวที่ไหนก็ต้องหุงหาหุงหากินเองครับผมนะครับคุณบัวทิพย์นะครับ อยู่นี่ก็มาม่ามั่งไข่ต้มมั่งนะครับก็ว่ากันไป <sighs> ทำไมทำไมแกถึงรักก็เพราะว่าแกเนี่ยเคยเลี้ยงไงก็แกเคยผูกพันแล้วก็ นะเปรียบเสมือนหลานนั่นแหละนะครับแกก็ผูกพันแล้วก็เลี้ยงมาอยู่แล้วแกก็ได้เลี้ยงได้ดูแลอยู่บ่อยๆแกก็ อ่ามีความผูกพันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผิดหรอกว่า แกถึงขั้นบอกว่าถ้าไม่เลี้ยงแกก็จะเอามาเลี้ยงเองเพราะอะไรหนึ่งก็คือ แกอาจจะไม่มีลูกผู้หญิงใช่ไหมมีลูกผู้ชายสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มีลูกผู้หญิงก็อยากจะได้เอามาเลี้ยง นะถ้าไม่เลี้ยง แล้วทำไมถึงจะไม่เลี้ยงล่ะ <laughs> เออต้องถามทางนู้นเขานะครับทำไม นะมันก็มีประเด็นนะมีมีทำให้เราคิดนะครับเพราะอะไรยังไงบางคนเขาก็ลือไปทั่วนะ เอฟ ซี นะ บอกตรงว่าเขาก็ลือไปทั่ว อ่า คนเราน่ะก็ไปตรวจเช็คกันได้นะพูดตามหลักแล้วนะนะครับเออใครๆก็มาถาม แอดอยู่นะครับว่าเออใช่หรือเปล่าหรือยังไงนะครับ อ่าลูกลูกใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะคิดกันอย่างนั้นนะครับมันไม่มีหรอกนะครับอย่าไปคิดเข้าใจผิดนะบอกกันตรงๆเรื่องนี้นะ แกเลี้ยงของแกแกก็มีความผูกพันนะครับเออ เอาง่ายๆ คิดกันง่ายๆนะครับ มันเริ่มมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับเรื่องนี้มันต้องถามคนใกล้ชิดดีกว่าว่าคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับ มีความอ่าคิดเห็นอย่างไรเออมีความคิดคิดเห็นแบบไหนยังไงนะครับ เรามีข้อสงสัยนะครับเยอะแยะมากมายนะพูดตามหลักแล้วมีข้อสงสัย เออ น้องแอด ก็ยังรักใช่ครับผม น้องแอดมิน ตัวน้อยเนี่ยเขาก็ยังรักเลยนะครับนะแกก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วแกก็รักเด็กแบบนี้อยู่แล้วนะ มันก็ชัดเจนนะครับ เออจะให้ แล้วเวลาไปแกแกไปเจอในสภาพงั้นทำไม่ให้แกร้องไห้มันก็แปลกแล้วถูกไหมล่ะ เออมันก็แปลกแล้วใช่ไหม ให้แกไปเจอในสภาพแบบนั้นอ่ะแกก็ต้องร้องมันก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะ เออก็ยังไปจับพิรุธเขาอีกนะครับว่า ทำไมต้องร้องไห้หนักขนาดนั้น <laughs> ฮะ เออเห็นไหม อุ้ยนะมันคิดกันไปเองหรือเปล่านะครับเออ หมาแมวแกก็ยังรักเมตตาใช่ครับ เออ ขนาดหมาแอดตาย แอดยังเสียใจเลยแอดยังเสียน้ำตาให้หมาเลยนะเอาบอกตรงๆนะเราก็เลี้ยงดูกันมาสองปีเองนะครับ เออแอดยังเสียใจเลย เรามีความผูกพันอยู่แล้วยิ่งเลี้ยงมาเลี้ยงดูมาเนี่ยนะครับร้องไห้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับหมากับแมวเราก็ร้องไห้ได้ เพราะเราเลี้ยงมามันมันไปแบบกระทันหันไง ไม่ใช่ว่าเจ็บป่วยไปหรือว่าเออก็กระเสาะกระแสไป เออ อย่างอ่าอย่างแม่เนี่ยอย่างแม่อย่างพ่อเนี่ย ถามว่าอ่าท่านเสียชีวิตเนี่ยเราเสียใจไหมก็เสียใจอยู่แต่แต่เราก็ไม่ได้เสียใจมากมายเพราะอะไร มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไปแบบกระทันหันไง มันไม่ใช่ว่าเออ ไม่ใช่เห็นว่า ไปแบบเออ ไม่จากลาไม่อะไรเพราะว่าแกป่วยเออแกแก่แล้วแกป่วยอย่างเงี้ยแกนอน เหมือนผักอ่ะนอนอยู่โรงพยาบาลนอนอยู่เป็นเดือนเดือนหลายเดือนน่ะใช่ไหม เราก็รู้เราก็ทำใจมานานแล้วนะว่าแกจะไปเราก็ไม่ทำทุกวิถีทางแล้วที่อ่า ลูกจะทำได้ คุยกับหมอปรึกษาหมอทำทุกอย่างแหละนะจะจะยื้อยื้อไว้ให้นานแค่ไหนสุดท้ายเขาก็ อ่ายื้อไปได้ก็ต้องปล่อย อันนี้เราทำใจไปแล้ว มันไม่เหมือนแบบพุบพับพุบพับไปแบบนั้นสิอย่างนั้นน่ะเราเสียใจ เออเออ อย่างนั้นน่ะเราเสียใจ ใช่ครับคนที่ไปลองที่น่าคิด <laughs> ใช่น่าคิดดิ เออ ใช่นะครับเออ แกส่งถึงบ้านใช่ไหมนั่นน่ะสิ เออ ทานข้าว ทานข้าวเด้อขอบคุณมากครับผมนะครับพอลลี่เหรอ เอาเลยเรียบร้อยแล้วนะครับพอลลี่เรียบร้อยแล้ว คิดดูเอาง่ายๆ เอฟ ซี นะ ตอนตอนที่ใหม่ๆเนี่ยก็บอกว่าอ่าน้องเขาไม่รู้หรอกน้องเขาหลับ อ่าน้องเขาหลับ เออ นะ น้องเขาหลับ เขาไม่รู้เรื่องนะครับเอาไปถามว่าน้องเขาหลับอย่างเงี้ย เราก็ยังงงเอ้าเขากลัวอะไรเหรอเออเขาบอกว่าเดี๋ยว น้องเขาจะเกิดอันตราย <laughs> น้องเขาหลับ เอ้า มันจะอันตรายได้ไงในเมื่อในเมื่อ เด็กหายไปเด็กหลงเฉยๆถูกไหมล่ะถ้าบอกว่าเด็กหลงเฉยๆเนี่ย จะไปกลัวอะไรถูกไหมล่ะมันไม่น่ากลัวหรอก เออก็น้องเขาหลงไปเขาหายไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรล่ะใช่ไหม เออหรือว่า เขารู้เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เออแล้วก็ดูเอามันเราก็ต้องหลงก็งงสิใช่ไหมล่ะ เออถ้าบอกว่าหายก็หายหายก็ไปหากันสิใช่ไหมล่ะหายก็คือต้องตามหามันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้ว เออแล้วบอกช่วงนั้นเนี่ย หลับ เออกลัวไม่ปลอดภัย ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครนะ เออตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าใครเป็นใครหรืออ่า หายไปเพราะอะไรด้วยยังไม่สามารถจะสืบรู้ได้ด้วยนะครับตอนนั้นเราก็ มโนกันไปทั่วอยู่แล้วถูกไหมล่ะเออ แต่ทางนั้นก็บอกให้หลับเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ มันมันก็มันก็น่าคิดอยู่นะ เอฟ ซี นะน่าคิดอยู่นะ เออเพราะว่าอะไร เพราะว่ากว่าจะรู้มาก็เป็นเดือนนะก็จะเริ่มตั้งตัวได้เรื่องนี้ก็เป็นเดือนนะ เออเป็นเดือนเดือนนะครับ อืม แล้วว่าขานั้นก็คือ ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรอีกเลย อ่าน้องเขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรก็ไม่ให้สัมภาษณ์เลย ก็มีการป้องกันไว้ไม่ให้พูดกับใครไม่ให้อะไรใคร นะครับ มันก็เลยทำให้เรานี่สงสัยนะครับ <laughs> สงสัย เนี่ยสงความสงสัยมันมีไปหมดแหละนะครับ ทำให้เราคิดเยอะอะสงสัยว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนู้นเห็นไหมล่ะเออเพราะอะไร เพราะมันมีข้อพิรุธเราถึงสงสัยนะครับเออถ้าไม่มีพิรุธเราก็ไม่สงสัย มันไม่ยากนะครับ มันถึงมันถึง มีการวิวิเคราะห์กันกระจายนี่ไงเออมีการนะวิเคราะห์กัน ไม่ว่าทั้งนอกทั้งในก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเพราะอะไรเขาสงสัยเขาถึงวิเคราะห์นะถ้ามันกระจ่างมันจบไง <laughs> ถ้ามันชัดเจนมันก็จบใช่ไหม แต่นี่มันไม่ชัดเจนนะครับมันก็เลยไม่จบมันก็คล้ายๆเดียวกับ อาเคส ที่บอกเล่าเมื่อครั้งต้นรายการนี่แหละนะครับ <coughs> ว่า เขาสงสัยชาวบ้านเขาสงสัยอย่างนี้ไงสงสัย เอ่อแล้วก็ อ่า สงสัยคนนี้อย่างเงี้ยสงสัยคนนี้ เขาก็จับไปเออตามนั้นเลยนะสงสัยคนนี้ก็ต้องต้องจับไป เออ จะไป สืบหาข้อข้อมูลแล้วก็ค้นหาข้อมูลนะครับไปสอบสวนนะ